อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ part สองนะครับ เมื่อกี้หลังจากที่เรียนไปมีความมั่นใจขึ้นไหมครับ
มีครับ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเรามา ดูกันเลยครับว่าหลังเรียนน้องกิต จะทำกลุ่มได้แคบลงหรือเปล่าครับอ่ะงั้นเชิญอาจารย์ศรัทธาเลยครับ อ่ะลองเลยครับห้านัด
ใส่บ้าง ใส่
อ่าบรรจุเองเลยครับหลังจากที่เรียนไปน้องกิต ก็น้องกิตทำการบรรจุกระสุน ลงในแมกกาซีนห้านัดอยู่นะครับ
เยอะ นะ ก็จะไป
อ่าดูแนวปืนครับน้องกิต
แล้วบอก แล้วบอก
โอเคถ้าพร้อมแล้วน้องกิตก็ห้านัดครับ ทดสอบหลังเรียน
เอาเอาใส่ เอาใส่ เข้ามาเข้ามา ไม่เข้ามา ค่อยลากลากลากซ้ายแบบ ค่อยลากไป ต่อสี่นัด แล้วเล็งช้าๆลากลากไป ค่อยกดลากเข้าไป เนี่ยเราตัดออกจากกัน ไม่กดลากเข้ามา จากขา แล้วค่อยกด ค่อยลากเข้ามา ลากเข้าไป แล้วค่อยกด ค่อยลาก น้องคิดวางไว้ ไปไป
อ่าครบห้านัดแล้วก็โอเคเดี๋ยวน้องกิตวาง ไว้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดู เป้ากันว่าน้องกิต ทำกลุ่มได้ดีแค่ไหนครับ อ่าเดี๋ยวเรา มาดูเลยครับ ถือมือขวาไว้เลย ถือไว้ตรงนี้ ก็อันนี้ เออ อ่ะหันหน้ามาครับน้องกิต อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่น้องกิต ยิงหลังจาก ที่อาจารย์ศรัทธาสอนนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า กลุ่มนั้นเนี่ย แคบลงได้อย่างชัดเจนครับเมื่อเทียบกับ ก่อนเรียนนะครับ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ยิงแม่นไม่แม่นไม่สำคัญนะครับ สำคัญที่สุดคือความปลอดภัยของการใช้อาวุธนะครับก็ น้องกิตบอกถึงความรู้สึกหน่อยครับว่า หลังจากได้เรียนแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างความตื่นเต้นนี่หายไปไหมครับ
ครับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับเวลา
อืม
ที่เห็นกลุ่มแบบนี้แล้ว
รู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นครับ
โอเคครับไงก็ ต้องขอฝากไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณครับ